เพราะมันรก
เคสแรกก็ไกลแล้วอ่ะ
เพราะมันรก
เป็นไงครับภาพเป็นไง สวยงาม แต่ที่มันวับๆนี่คือมอดนะ เป็นเพราะว่ามอดสะพานเขาต่อถนนถนนกัน ลุย อ่า อันนี้ศพใช่ไหม อันนี้ศพใช่ไหมครับเนี่ย
หมออยู่ตรง
คน อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคโทษทีครับ
หมอ ผมก่อนแวะก่อนศพแรก
หมอครับ
อ่าอ่าใจเย็นครับแต่แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ ทีละคนครับผม โอ้ย
หมอหมอหมอผิดคนแล้วหมอ
ยืนเอาวินไกลๆนะครับผม
เด้งหน่อยเด้งหน่อยบัง
โอ้ยใจเย็นๆหลบไปไกลๆนะครับไว้ครับ
ฉีดยาให้หน่อยครับ
ฉีดยาไม่ได้ครับ ชุดคุณอะ
อ่ะฉีดยาไม่ได้เหรอ
ที่เกาะมันฉีดได้นะครับหมอ
แป๊บนึงครับงั้นงั้นแป๊บนึง
ฉีดยาให้ผมได้หมอ
ได้ได้ครับได้ได้ได้
เอสเดี๋ยวหมอไปไล่เคสอุ้มอย่าลืมช่วยทศกัณฐ์เยอะๆนะครับ เอาเหรอ โอเคครับหมอ
หมอหมอ
บอกหมอในเครือได้
หมอหมอ
ว่าไงครับ
ไม่ได้หมอ
อ่าแป๊บแป๊บนึงฮัลโหลฮัลโหลหมอ อ่า มีคนใส่ชุดโรงพยาบาลชุดนอนเนี่ยแล้วผมฉีดยาให้ได้ไหม
ก็เขาเขา
ฉีดได้
ครับเข็มเล็กหน่อยได้ไหมครับ
โอเคโอเคโอเค ได้ครับได้ครับใจเย็นๆเรียงคนนะ เอาคนที่ใส่ชุดนอนก่อนนะฉีดยาเข็มเลยฉีดยา
ใหญ่เข็มใหญ่อยู่แล้วครับ
เข็มใหญ่โอเค
เมืองนอกเมืองอย่างไม่ได้
อันนี้ชุบที่เกาะเขาให้ฉีดยาอยู่แล้วครับพี่คุณหมอ
เขาอย่าลืมถอดชุดให้เขานะหมอ
ได้ครับได้
ตู้ก่อนก็ได้ที่ก่อนที่มี story หรอก
ผมหมอไม่ไงโทษทีครับ ไม่รู้
โอเคครับ
เอ้ามีคนตาย ผมลืมดู
เดี๋ยวชุบฉีดฉีดให้ผมเลยเข็มเล็กครับพี่
เข็มเล็ก
ใช่ใช่ใช่
หมอเข็มเล็กเท่าไหร่นะผมลืมราคา
เข็มใหญ่ห้าร้อย
ร้อยครับ
เกาะสองพันสองฉีดเจ็ดร้อย
เข็มเล็กเท่าไหร่นะ
ห้าร้อยเข็มใหญ่
เข็มเล็กเท่าไหร่
เข็มเล็กครับ
โทษโทษโทษ
เข็มใหญ่เจ็ดร้อยใช่ป่ะหมอ
ใช่ใช่เข็มเล็กห้าร้อย
ครับน่าจำผิด
เมื่อกี้ผมคิดถึงคนห้าร้อยผมเพิ่งถามหมอเมื่อกี้
โอเคครับกดครับ
โอ้ว่าไงครับ ผมขอชุบคนนี้ก่อนเขารอนานแล้วฮัลโหลครับโทษที
ฮัลโหลครับจะบอกค่าก่อเท่าไหร่อ่ะ
ว่าไงนะ
ค่าตุยในนี้มันเท่าไหร่อ่ะ
สองพันเก้า
ลดให้ได้ไหมครับ
หมอหมอหมอ
สองพันพอโอเคปะ
โอเค
หมอครับตรงนู้นก็มีเคสครับหมอ
ได้ครับได้ได้ได้เฮ้ยผมเปลี่ยนชุดผิด ตรงไหนมีเคสอะรอผมแป๊บนึงนะ
ตามมาหมอ
ผมผมผมรีบอยู่แล้วผมแป๊บนึงนะ
หลังก็มีครับ
ยืนอยู่เฉยๆนะคุณอะ
นั่นน่ะไอเรือน
โอเค โอเคครับแป๊บนึงแป๊บนึงโหคนตายเยอะจัง ฟาร์มตังชั้นยอด ไหนอะอยู่ไหนอะอ๋อตรงนี้ใช่ไหม
คนนี้นะคะแล้วก็มี
ครับแป๊บแป๊บแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับทีละคนครับผม
ไอ้นี่น่าจะปล่อยให้มันเอ๋อไปนะคะไอ้คนนี้
ผมชมรวย ปั๊มปั๊ม แป๊บนึงนะครับ
ไอเรือน
ผู้หญิงตรงไหนต่ออะนำผมไปหน่อยเด็ก
มานี่ค่ะ
ครับ โอ้โหเขามีสเก็ตอะ
โซเฟียเนาะ
โอเค เด้งศพหน่อยครับเด้งศพทีหนึ่ง เด้งศพหน่อย เด้งศพหน่อยครับ
ไปเมื่อกี้อ่ะน่าจะ
โอเคขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ผมคิดสองพันพอเดอร์
แต่คุณหมอชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อล็อบเตอร์ครับเป็นหมอใหม่
อ๋อสวัสดีค่ะ ไอเรือนไอโซเฟียเรือนไอน้องเรือน
คนไหนอะคนที่นอนใช่ปะ มันมันต้องฉีดอยู่แล้วแต่เราแต่ผมคิดให้ไปสองพันลดราคาให้
ใจได้ไหม
โหน่ารักแบบนี้
เรียบร้อยครับผม
โซเฟียไปกล้าแค้นแม่งดีกว่าวะ
เมื่อกี้คนไหนจะให้ผมฉีดยาให้นะคนไหนจะให้หมอฉีดยาให้นะ
นู่นนะครับเนี่ยในหมอหมอ
คนไหนคนไหนคนไหนจะให้ผมฉีดยา เห็นมีอีกคนหนึ่งที่บอกให้ผมฉีดยา
ฉีดแล้วเนาะ
ไม่มันมีอีกคนหนึ่งอะ
หมอฉีดแล้วไม่ใช่หรอ
ไม่ผม
นี่นี่นี่หัวม่วงนี่หัวม่วง
หัวม่วงอะหัวม่วงฉีดเข็มอะไรอะ
แม่งช้าที่หมาย
ไม่ได้ฉีด
ใจเย็นครับใจเย็นเอ้าไม่ได้จะฉีดไม่ได้จะฉีดเหรอ
ไปครับไปครับ
ไม่มีใครแล้วใช่ไหมครับผมจะได้กลับ
ครับผมครับผม
ครับ เนี่ยรับเคสเคสหนึ่งถ้าสมมติว่าเราได้ ลูกค้าเยอะก็จะประมาณนี้ครับคุณผู้ชมรวย ว่าไงครับ
หมอทำอะไรครับเนี่ย
อ่ามารับเคสครับ มารับเคสครับ
มามารอเลยเลยเหรอ
ไม่ได้มารอครับกำลังจะกลับแล้วเพิ่งมาถึงเมื่อกี้
โอเคฮะไปไป
ฮัลโหลหมอที่เกาะเหมือนจะมี story เลยป่ะเนี่ยเห็นรถแก๊งมาจอดเลย
อ่ะฮะ
ผมขอโทษ ผมผมขอโทษ
ไปส่งไหมครับ
ผมขอโทษ
ไม่ค่ะไม่
ไม่ได้ตั้งใจครับโทษที
ไม่ไม่ไม่เป็นไรค่ะ
ให้ฉีดยาให้ป่ะครับ
เออฉีดหนูฉีดเดี๋ยวจะตายแล้ว
มา มานี่มานี่ลงมาข้างล่าง
เขามีอะไรกันนะตอนนี้เหรอ
ไม่รู้ว่า
นายมีคนมารับยศหมอ
อ้าว
กระเป๋าอะไร
ได้เลยปะ
โอเคได้
โอเคครับ
โอเคขอบคุณครับ
ให้ไปส่งที่ไหนเปล่า
ไม่เป็นไร
ครับผม
ฝากหมอในเมืองบอกให้หน่อยครับเขายืนอยู่หัวเทาๆอ่ะ
ลบหน่อยครับอ้าวผู้หญิงสองคนนี้แก
รอฉีดยา
อ้าว
ได้ไหม
ศพไปไหนอะ
ไม่รู้อยู่ดีก็หายไป
ศพเด้งหน่อยโอเคเสร็จแล้ว อยากให้หมอชุบก็ต้องจ่ายตังค์แต่เดี๋ยวลดราคาให้ก็ได้
ฉีดยาด้วยได้ไหม
มันฉีดให้อยู่แล้วครับผมฉีดให้อยู่แล้ว ที่ที่เกาะ
ฉีดฉีดด้วย
คนไหนจะฉีดอ่ะคนที่ยืนพูดใช่ไหมอ่าได้ได้ได้อ่ะฉีดให้ฟรีๆเลย
อุ้ยใจดีจังเลย
รอบสุดท้ายนะโอเคพอนะโอเคโอเค
วิ่งเถอะ
ฮะ
อีกแล้วนะเราอ่ะอีกแล้วนะ
เออหนูก็เพกอีกแล้วอ่ะ
ใช่อ่ะเอาเอาเดๆตลกคนเนี้ย
ไม่ตลกหนูไปหน้าความอยู่ตรงเอออะไรวะหน้าป้อมยามอ่ะ
เขาเบื่อ
จะฉีดยาให้มา
อุ้ย
เอาเยอะหมอ หมอหมอ
หมอใจดีจังเลย
หมอฉีดให้หนูแล้วอันเนี้ยมันมันเข้าหนูแล้ว
โอเคโอเคโอเคอ่ะ
ใครตีกันที่เกาะ
ตีอะไร
โอเคได้แล้วขอบคุณ
ที่ตีกันที่เกาะ
ครับ
หมอใส่บินเพื่อนหนู
ตอนไปไม่มีตีไม่มีตีเป็นเคสปกติ
ผมผมว่าน่าจะเป็นตัวหลุดนะผมว่าตัวหลุด
แต่ที่หมูเคสปกติ
มารับแล้วครับมารับผมมารับหมอที่เกาะแล้ว
โอ้ยโอ้ยโทษทีครับหมอมีข้างล่างคนหนึ่งข้างล่างอ่ะผมขี่ฮอไม่เก่งอ่ะหมอขี่ได้ไหม
นี่เหมือนเพกขี่ม้าขาวไปเลยไปแล้ว
ข้างล่างครับแล้วแล้วแล้วเดี๋ยวลงเคสหมูเอ้ไอที่เลี้ยงหมูนะมีเคสที่เลี้ยงหมู
ในน้ำเหรอบางคนก็จอดลงน้ำไม่ได้เขาวิ่งขึ้นมาได้ไหมอ่ะที่จอดอ่ะบอกเขาว่ายน้ำไปตรงเกาะได้ไหมอ่ะ
หมอว่ายน้ำมาเกาะหน่อยหมอ
มันจอดไม่ได้มันเล็กเกิน
หมอมีอาหารให้ผมอันนึงไหมครับเดี๋ยวซื้อต่อ
สูตรเลยครับ
เคฟ เค เอฟ ซี ก็ได้ผมมีผมหลอดอาหารเก้าอ่ะตอนนี้
เค เอฟ ซี ผมศูนย์เลยอ่ะผมคิดว่าเก่งอันสุดท้าย
ใช่เหรอโอ้เดี๋ยวทำหมอข้างเย็ด เยี่ยม แบบว่าเยี่ยมเลยอ่ะ คือบินตก โอ้โหแล้วผมก็ตุย เอือ ดูสิดูหน้าตาตอนตายดิ
สภาพแต่ละคนดูไม่ได้
เผื่อปล่อยมือดิเผื่อปล่อยมือไอ้นั่นน่ะเกาคางอยู่แม่งเผื่อแป๊บเดียว
ฉีดยากันเลยครับ
อ่า คุณหมอถึงเหตุการณ์นะครับ ปลอดภัยทุกท่านแน่นอนอ่า เอ้ยอันนี้ผมจะบอกว่าผมเคยเจอเขาแล้วคนนี้ผมจำได้ที่เขามาขอฉีดยาผมเด้งศพหน่อยครับ ฮัลโหลครับ เราเคยบอกคุณแล้วว่าให้เลิกขับสเก็ตนะคุณผู้หญิงคนนี้เขาก็ ไม่เลิก ไปปั๊ม ตื่นขึ้นมาเลย แล้วเขาจะพูดว่าทำไมคิดแพงจัง ฮัลโหลครับ มีอีกคนหนึ่งปะ
อีกคนนึงหนูหนูไม่เห็นนะ
เอาอันนี้ล้มคนเดียวเหรอ่ะเมื่อวานจำได้ว่ามันมีคนขี่คอมาด้วยไม่ใช่เหรอ
ใช่เหรอ ถูกคนเหรอหมอ
อ่าน่าผิดคนละผมไม่ได้ผิดคนละ แล้วอันนี้ชนกับใครอ่ะ
หนูไม่ได้ชนหมอเห็นว่าใส่หนูขี่เลยหนูเบิกรถมาพร้อมกันกับเพื่อนแล้วมันก็บึ้ม
<laughs> อ่ะแล้วเพื่อนตายปะ
เพื่อนเพื่อนหนูไม่ตายนะ
ใช่เหรอ
เฮ้ยตายตาย
แต่มันขึ้นมาสองเคส
คิดด้วย
นี่ไง
เหรอ คิดว่าตายคนเดียวนะเนี่ย
ใส่บินก่อน
อ๋อรับเตอร์รับเลยครับผมมาส่งของแป๊บนึงครับ
ได้ครับ ที่คนหนึ่งฉีดผมฉีดยาให้ไปยังอ่ะลืม
ฉีดยาให้แล้วหมอ โดน
ตอนนี้เขาตายรอบที่สองแล้วเนี่ย
โดนไปสองพันเก้า
ไว้ไว้เจอกันใหม่
เสียค่ารถตั้งวันห้าคุณหมอ
อ้าวใช่เหรอ
ใช่ เพราะว่ารถหนูขีดคู่เลยอ่ะ
สวัสดีครับ อ่ะ
ขอบคุณครับคุณหมอไว้เจอกันบ๊ายบาย
ครับผม งี้แหละคุณผู้ชมวิธีการเป็นหมอที่ดีมันต้องงี้นะ